NOAA คือหน่วยงานวิทยาศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาที่สำรวจและศึกษาชั้นบรรยากาศและท้องทะเล หนึ่งในงานสำคัญของพวกเขาคือการใช้ไฮโดรโฟนไมโครโฟนที่ติดตั้งไว้ใต้น้ำเพื่อดักจับเสียงต่างๆเพื่อนำมาศึกษาความเป็นไปของธรรมชาติโลกใต้น้ำ แต่เสียงต่างๆที่สามารถบันทึกได้นั้นไม่ใช่ทุกครั้งที่จะสามารถอธิบายที่มาได้ซึ่ง NOAA ได้เผยแพร่เสียงเหล่านี้ที่สามารถบันทึกเอาไว้ได้ในช่วงยุคปี 1990 กลายเป็นรายชื่อของเสียงปริศนาที่ไม่สามารถหาที่มาได้ แต่เมื่อเวลาผ่านไปเสียงเหล่านี้จะยังคงเป็นปริศนาอยู่จริงๆหรือ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้คุณอยู่ในช่องพร้อมเหลาวันนี้เราจะลองมาค้นหาตัวจริงเสียงจริงของเสียงปริศนาที่ในอดีตไม่สามารถระบุที่มาได้ Bloop The Bloop นับเป็นเสียงปริศนาใต้ท้องทะเลลึกที่โด่งดังที่สุดของโลกโดยมันก่อให้เกิดตำนานและสัตว์ประหลาดต่างๆอีกมากมายตามมา ย้อนกลับไปในปี 1997 NOAA ได้พบเสียงที่ดังและมีความถี่ต่ำมากด้วยไฮโดรโฟนหลายๆตัวที่ห่างจากกันหลายพันกิโลเมตรโดยเสียงนั้นมาจากบริเวณตอนใต้ของทวีปแอฟริกาใต้ ตั้งแต่แรกนักวิทยาศาสตร์สันนิษฐานว่ามันน่าจะเป็นเสียงที่มาจากก้อนน้ำแข็งขนาดใหญ่แต่ก็ยังไม่ตัดข้อสันนิษฐานว่ามันอาจจะเป็นเสียงของสิ่งมีชีวิตด้วยเนื่องจากเสียงของบลูปนั้นมีความเป็นออร์แกนิกหรือมีความเป็นธรรมชาติเอามากๆ จุดนี้เองที่ก่อให้เกิดการคาดเดาว่านี่อาจจะเป็นเสียงของสัตว์ประหลาดที่มีขนาดใหญ่เกินกว่าที่มนุษย์จะจินตนาการได้กลายเป็นตำนานบทใหม่ที่ยังคงมีการพูดถึงอยู่ถึงแม้เวลาจะผ่านมามากกว่า 30 ปีและมีการเฉลยตัวจริงของมันไปแล้วก็ตามหากอยากฟังเรื่องราวของ The Bloop มากกว่านี้สามารถย้อนกลับไปดูคลิปแรกสุดของพวกเราได้ที่บรรยายเกี่ยวกับ The Bloop ไว้อย่างละเอียดกันได้เลย The Whistle The Whistle หรือเสียงหวีดร้องเป็นเสียงที่มีเพียงไฮโดรโฟนตัวเดียวเท่านั้นสามารถจับเสียงได้ วันที่ 7 กรกฎาคม ปี 1997 ไมโครโฟนใต้น้ำที่ถูกติดตั้งเอาไว้ในตำแหน่งละติจูด 8 องศาเหนือ ลองติจูด 110 องศาตะวันตก ได้จับเสียงเสียงหนึ่งเอาไว้ได้ในเวลาราวๆ 7:30 น.แต่ไม่สามารถระบุตำแหน่งที่มาของเสียงได้ ปกติแล้วการที่จะสามารถระบุตำแหน่งที่มาของเสียงได้นั้นต้องใช้ไมโครโฟนตั้งแต่ 3 ตัวขึ้นไป แต่ The Whistle มีไมโครโฟนจากทิศตะวันตกเฉียงใต้เพียงตัวเดียวเท่านั้นที่จับได้ จึงไม่อาจระบุต้นกำเนิดของเสียงที่แท้จริงนี้ได้อย่างชัดเจน สำหรับที่มาของเสียงนั้นนักวิทยาศาสตร์ของ noaa คาดว่าเกิดจากการประทุของภูเขาไฟใต้ทะเล เพราะรูปแบบเสียงของ The Whistle นั้นคล้ายกับเสียงอื่นๆที่เคยบันทึกเอาไว้ได้ Upsweep Upsweep คือเสียงที่ถูกจับเอาไว้ได้ด้วยไฮโดรโฟนของ noaa จากบริเวณเส้นศูนย์สูตร ระบบเฝ้าระวังเสียงโซซัสของห้องปฏิบัติการสิ่งแวดล้อมทางทะเลแปซิฟิกหรือ PMEL ได้บันทึกเสียงปริศนานี้ไว้ได้เมื่อเดือนสิงหาคมปี 1991 เสียงประหลาดนี้มีลักษณะคือมันดังเป็นระยะติดต่อกันคล้ายกับเสียงของไซเรนรถฉุกเฉินซึ่งเสียง upsweep นี้ก็ยังคงถูกจับได้อยู่มาจนถึงปัจจุบันด้วยโดยเวลาที่เสียงนี้จะดังที่สุดคือช่วงกลางปีเพียงแต่ความดังมันจะค่อยๆลดลงเรื่อยๆตลอด30ปี โดยนักวิทยาศาสตร์ยังไม่รู้ว่าเป็นเพราะการเปลี่ยนแปลงที่ต้นกำเนิดเสียงหรือการเปลี่ยนแปลงจากสภาพแวดล้อมที่เป็นตัวกลางให้เสียงเดินทางผ่านนอกจากนี้ยังไม่สามารถระบุตำแหน่งที่ชัดเจนของต้นตอเสียง upsweep ได้แต่ประมาณได้คร่าวๆว่าอยู่ในบริเวณตำแหน่งละติจูด 54 องศาใต้และลองติจูด 140 องศาตะวันตกและคำอธิบายที่เป็นไปได้มากที่สุดของที่มาเสียง upsweep คือมาจากเสียงของภูเขาไฟใต้ทะเลนั่นคืออาจจะเป็นเสียงของลาวาร้อนที่พุ่งออกมาเจอกับน้ำเย็นจัดทำให้เกิดเป็นเสียงที่มีความต่อเนื่องกันนั่นเอง Slow down Slow down หรือแปลได้ว่าเสียงที่ช้าลงถูกจับเอาไว้ได้เมื่อ 19 พฤษภาคม ปี 1997 เวลาราวๆ 15:30 น.ในบริเวณเส้นศูนย์สูตรของมหาสมุทรแปซิฟิก ตำแหน่งละติจูด 62 องศาใต้ ลองติจูด 60 องศาตะวันตก โดยมันเป็นเสียงที่ดังมาก ดังจนสามารถได้ยินตลอดระยะทางที่ยาวกว่า 5,000 กิโลเมตร Slow Down มีลักษณะเป็นเสียงที่ค่อยๆลดความถี่ลงเรื่อยๆยาวนาน 7 นาทีโดยเสียงนี้ถูกจับได้เป็นประจำแทบทุกปีตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ยินในปี 1997 มาจนถึงปัจจุบัน มีการตั้งข้อสันนิษฐานว่ามันอาจจะเป็นเสียงของสัตว์เช่นหมึกยักษ์แต่ก็มีบางฝ่ายมองว่าคล้ายกับเสียงของเครื่องจักรที่ค่อยๆช้าลงแต่สำหรับ noaa แล้วพวกเขาสรุปว่ามันเกิดจากภูเขาน้ำแข็งขนาดใหญ่ที่กระทบกับพื้นดินระหว่างถูกพัดด้วยกระแสน้ำเพราะเป็นเสียงที่ใกล้เคียงกับกรณีอื่นๆที่เคยจับได้มาก่อนและเสียงนี้มาจากบริเวณที่เต็มไปด้วยหมู่เกาะต่างๆจึงเป็นไปได้ที่จะเกิดจากการกระทบกันระหว่างภูเขาน้ำแข็งและแผ่นดินบ่อยครั้ง Train เสียง train หรือเสียงรถไฟถูกบันทึกได้เมื่อ 5 มีนาคม ปี 1997 บริเวณเส้นศูนย์สูตรของมหาสมุทรแปซิฟิกอีกเช่นเคย โดยมันเป็นเสียงประหลาดที่คล้ายกับเสียงของหวูดรถไฟ Train มีลักษณะเป็นเสียงที่ค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆจนเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งเสียงนั้นก็ดังคงที่ก่อนจะค่อยๆลดลงและหายไปกลายเป็นที่มาของชื่อ train เพราะมันเหมือนกับเสียงของรถไฟ สำหรับเสียง train นั้น noaa กล่าวว่าน่าจะเป็นเสียงที่เกิดจากภูเขาน้ำแข็งขนาดใหญ่ที่ชนเข้ากับพื้นบริเวณทะเลรอสใกล้ๆกับแหลมเอแดซึ่งเสียงนี้เกิดขึ้นเมื่อภูเขาน้ำแข็งค่อยๆเคลื่อนตัวช้าๆทำให้เกิดการเสียดสีกับพื้นทะเลนั่นเอง Julia เสียงของ Julia ถูกบันทึกเอาไว้ได้เมื่อวันที่ 1 มีนาคม ปี 1999 โดยเสียงนี้ดังมากซะจนไมโครโฟนตลอดบริเวณเส้นศูนย์สูตรของมหาสมุทรแปซิฟิกสามารถจับได้ทั้งหมด เสียงที่มีความยาว 15 วินาทีนี้มีความใกล้เคียงกับเสียงที่ออกจากลำคอของสัตว์ทำให้เกิดการตั้งคำถามว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่เสียงนี้จะมาจากสัตว์ประหลาดยักษ์อีกตัวแบบเดียวกันกับ The Bloop แต่จะมีขนาดใหญ่กว่าหลายเท่า ส่วนรายละเอียดของ Julia นั้นทางเราได้เคยนำเสนอไปแล้วเช่นกันหากใครอยากรับชมแล้วก็สามารถกดได้ที่มุมขวาบนของคลิปได้เลย อย่างไรก็ตามเสียงของ Julia นั้น noaa ไม่สามารถทราบทิศทางที่มาที่แน่ชัดของ Julia ได้การประเมินคร่าวๆจึงคาดเดาได้ว่าเสียงนี้มาจากบริเวณระหว่างช่องแคบแบรนฟิลด์และแหลมเอแดรวมถึงตัวการของเสียงจริงแล้วน่าจะเป็นเสียงของภูเขาน้ำแข็งขนาดใหญ่ที่เลื่อนกระทบกับพื้นน้ำแข็งในแอนตาร์กติกาไม่ได้มาจากเสียงสิ่งมีชีวิตแต่อย่างใด หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเสียงต่างๆถึงมีการอธิบายด้วยเหตุผลที่คล้ายๆกันนั่นคือเป็นฝีมือของธรรมชาติโดยเฉพาะจากภูเขาน้ำแข็ง สิ่งหนึ่งที่ต้องคำนึงถึงคือเสียงที่บันทึกเอาไว้ได้เหล่านี้ถูกดัดแปลงเพื่อให้มนุษย์สามารถฟังได้ง่ายขึ้นโดยเสียงเหล่านี้อาจจะอยู่ในระดับอินฟราซาวด์ซึ่งเป็นความถี่ที่ต่ำเกินกว่ามนุษย์เราจะได้ยินรวมถึงการเพิ่มความเร็วอย่างน้อยถึง16เท่าจึงจะได้เป็นเสียงที่คนทั่วไปสามารถฟังออกซึ่งหากเป็นความเร็วจริงๆของเสียงนี้แล้วแม้จะใกล้เคียงกับเสียงอื่นๆที่เรารู้จักแต่มันก็อาจจะไม่สามารถเทียบกันได้แบบตรงๆรวมถึง noaa ยังใช้การเปรียบเทียบคลื่นเสียงกับตัวอย่างเสียงอื่นๆที่เคยบันทึกเอาไว้ได้ทำให้สามารถระบุต้นตอได้แม่นยำกว่าการฟังแบบผิวเผินเพียงอย่างเดียว นอกจากนี้นักวิทยาศาสตร์ยังใช้เรื่องของการคาดเดาตำแหน่งของเสียงในการช่วยอีกด้วยจึงรู้ได้ว่ามาจากในตำแหน่งที่มีสัตว์หรือมีเสียงที่เกิดขึ้นจากมนุษย์หรือไม่ ผลคือเสียงเหล่านี้มักจะมาจากบริเวณที่ห่างไกลจากมนุษย์และสัตว์แม้จะไม่สามารถลงไปปักตำแหน่งที่ชัดเจนได้ก็ตาม อย่างไรก็ดีแม้เสียงเหล่านี้จะไม่ได้บอกเราว่ามีสัตว์ประหลาดหรืออารยธรรมลึกลับใต้บาดาลแต่เสียงจากใต้ทะเลก็ยังคงมีความน่ากลัวและน่าทึ่งอยู่เสมอเพราะก็ยังมีเสียงแปลกๆที่พบเจออยู่ตลอดซึ่งสุดท้ายแล้วเราก็ต้องเป็นผู้ตัดสินเองว่าจะเชื่อใครมากกว่ากัน